เธอคนนี้ทิ้งกันไปนานถึง 3 ปี แต่วันนี้ได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งในฐานะเจ้านายกับลูกน้อง โลกมันจะกลมเกินไปไหมเนี่ย What's up GL ขอแนะนำนิยายยูริ เรื่อง Given จากคุณ Aurose เรื่องราวของคุณหนูปิ่นที่เติบโตมาอย่างดีในครอบครัวที่อบอุ่นและเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง แต่เพราะเธออยากจะพยายามเรียนรู้งานด้วยตัวเองโดยไม่หวังพึ่งครอบครัว จึงร่อนใบสมัครงานไปทั่ว แล้วบังเอิญโลกกลมหรือพรหมลิขิต บริษัทที่รับเธอเข้าทำงานดันเป็นของคุณใจ ซึ่งเป็นคนที่เคยทิ้งกันไปโดยไม่ลาสักคำเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนนั้นเราสองคนเคยสนิทชิดใกล้ แต่ตอนนี้ราวกับคนแปลกหน้า แล้ววันหนึ่งคุณเจ้านายก็มาบอกว่าคิดถึงนะคะ จะมาบอกคิดถึงอะไรกันคะคุณพี่ การที่ได้กลับมาใกล้กันอีกครั้งแบบนี้ ทุกคนคิดว่าใครจะหวั่นไหวก่อนกันคะ ลองเข้ามาอ่านกันนะ เรื่องนี้น่ารักแล้วก็อบอุ่นหัวใจมากๆค่ะ